สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับ จะพาไปปรับแต่ง Google Chrome ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นกันนะครับ มีวิธีการยังไงไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับว่า Google Chrome ที่ผมใช้เนี่ยมีหน้าตาที่สวยงาม แล้วก็มีพื้นหลังที่เราชื่นชอบ แบบนี้ทุกคนสามารถปรับแต่งได้ด้วยตนเองนะครับ วิธีวิธีการก็คือให้มองไปที่บริเวณมุมมุมล่างขวามือของ Google Chrome เนี่ยจะมีไอคอนรูปดินสออยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ไปที่ไอคอนรูปดินสอนะครับ ก็ปรากฏหน้าที่ชื่อว่าปรับแต่งหน้านี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วค่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะถูกตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Chrome แบบคลาสสิกนะครับอ่ะผมจะปรับแต่งให้เป็นค่าเริ่มต้นซะก่อน จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้น ก็จะเห็นว่าสียังไม่คงเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคง ปรากฏสีที่เป็นสีที่ปรับแต่งอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะต้องกลับไปเอาสีเนี่ยให้คืนเป็นค่าเดิมก่อนนะครับ ก็กลับไปที่เดิมเลยครับ คลิกเมาส์ที่ไอคอนรูปดินสอนะครับ พอคลิกไปแล้วนะครับ ก็มาปรับในส่วนของสีและธีมกันต่อนะฮะ แล้วก็เลือกเป็น สีเริ่มต้นครับ คลิกเมาส์ไปที่สีเริ่มต้น แล้วคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้ก็ได้ค่าเริ่มต้นกลับมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าอยากจะปรับแต่งให้เป็นรูปแบบที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือคลิกเมาส์ไปที่ไอคอนรูปดินสอเหมือนเดิมเลยนะครับ ปรากฏหน้านี้ขึ้นมาในส่วนของพื้นหลังนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการพื้นหลังแบบไหนนะครับ เราก็เลื่อน scroll bar ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งเมื่อมาพบกับสีหรือว่ารูปภาพที่เราเลือกนะครับ รูปภาพที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ารูปภาพตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวดหมู่เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับรูปภาพอื่นๆ ไม่ใช่เพียงแค่รูปภาพที่ปรากฏอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ และเมื่ออพบกับรูปภาพอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเลื่อน scroll bar นะครับ หารูปภาพที่เราต้องการได้อะผมก็หาไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมชอบภาพนี้นะครับ ผมขอเลือกภาพเดิมนะครับ ก็คลิกไปเลย พอคลิกเสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นว่าภาพพื้นหลังเนี่ยก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้ก็สามารถคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นได้ เพียงแต่ว่าทางด้านบนเนี่ยผมต้องการที่จะให้เป็นสีที่อยู่ในโทนเดียวกับ สีของภาพ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอปรับในส่วนของสีทางด้านบนด้วยนะครับ ก็ไปที่เมนูทางด้านซ้ายที่ชื่อว่าสีและธีมนะครับ พอคลิกไปแล้วก็เลือกเลยครับว่าต้องการสีอยู่ในโทนไหน ผมขอเลือกเป็นสีน้ำเงินแก่ก็แล้วกัน พอคลิกไปแล้วนะครับ ทางด้านบนก็จะเปลี่ยนสีเป็นโทนสีที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ หลังจากคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปรับแต่ง Google Chrome ให้มีความสวยงามแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากการปรับแต่งด้วยเครื่องมือของ Google Chrome เองแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะดาวน์โหลดธีมให้กับ Google Chrome ได้ด้วยนะครับ มีวิธีการยังไงไปดูรายละเอียดกัน ในเบื้องต้นนะครับ ขอให้ปรับแต่งค่าเริ่มต้นกลับคืนมาเสียก่อนอคลิกเมาส์ไปที่ไอคอนรูปดินสอที่บริเวณมุมทางด้านล่างขวามือของ Google Chrome นะครับ พอพอคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าจอที่ชื่อว่าปรับแต่งหน้านี้ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เราคลิกเลือกไปที่พื้นหลังนะครับ แล้วก็เลือก Chrome แบบคลาสสิก หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกเมนูสีและธีมครับ แล้วก็คลิกเลือกสีเริ่มต้นนะครับ คลิกเลือกสีเริ่มต้น แล้วก็คลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้นะครับ Google Chrome ก็จะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พอ Google Chrome กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปดาวน์โหลดธีมให้กับ Google Chrome กันนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Chrome Web Store แบบนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอที่มีเว็บไซต์ของ Google Chrome Web Store ปรากฏอยู่แบบนี้นะครับ คลิกไปเลยที่ Chrome Web Store อ่าเขาก็จะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้าในลักษณะแบบนี้ ในหน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดส่วนขยายโปรแกรมเสริมของ Google Chrome ได้ด้วยนะครับ แต่ใน อี พี นี้นะครับ เราจะติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดธีมให้กับ Google Chrome กัน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็คลิกไปที่เมนูที่มีชื่อว่าธีมได้เลย พอคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏธีมของ Google เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นของ Google Chrome นะครับ เราก็เลื่อนหาธีมที่เราต้องการไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เมื่อพบกับธีมที่ต้องการได้แล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ธีมดังกล่าว จากนั้นนะครับก็จะเห็นว่ามีปุ่มที่ชื่อว่าเพิ่มใน Chrome ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นรายละเอียดของธีมทีมนี้นะครับ เราสามารถดูความเห็นดูการสนับสนุนรายการที่เกี่ยวข้องได้นะครับอ่ะโอเค ผมจะเพิ่มเข้าไปใน Chrome นะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกไปแล้วก็จะมีการตรวจสอบก็จะมีคำว่ากำลังตรวจสอบปรากฏอยู่และเมื่อเพิ่มเสร็จเขาก็จะมีคำว่าเพิ่มใน Chrome แล้วนะครับ เราลองคลิกไปที่ปุ่มรูปบวกตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็จะไปดูกันว่าธีมปรากฏแล้วหรือยังนะครับ ก็จะเห็นว่าเราได้ธีมตามที่เราไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการปรับแต่ง Google Chrome ให้สวยงามและน่าใช้งานนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลย นอกจากจะมีเครื่องมือของ Google Chrome เองแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดธีมมาติดตั้งเพิ่มได้ด้วยนะครับ หวังว่าเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้ามีคำถามใดๆนะครับ สามารถพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ยังไง อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ